ศรรามแฉอีก ทองที่มอสซื้อให้เป็นของขวัญน้องวีจิ หมดไปแล้ว หลังจากที่หนุ่มศรราม ประกาศยุติความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ กับอดีตภรรยา ติ๊กกนิษริน โดยระบุว่าเนื่องจากในระยะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน และโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตาม ที่ได้ทำสัญญา หรือทำธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือด้านต่างๆกับคุณติ๊ก กนิษริน พัชรภักดีโชติช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรง และไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะสถานภาพของเราทั้งสอง ได้หย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อย ตามวันเวลาดังกล่าว และคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้ว เราสองคนต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ของวีจิ ตามข้อตกลงที่ได้ระบุตามเอกสารที่ระบุไว้เท่านั้น จากนั้นติ๊กกนิษริน อดีตภรรยา โพสต์รูปน้องหมาสีขาว2ตัว พร้อมแคปชั่นกำกับว่า อิจฉาหมา หมามันยังรักลูก แล้วจุดๆๆล่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นได้โพสต์รูปและข้อความไว้ว่า แด่ลูกรักวีจิ จงเก็บรักษาความรัก เพราะรักคือพลังที่ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีเสมอ เพื่อลูกวันนี้เงินอย่างเดียวไม่ได้ผล มันต้องมีใจสร้างความอบอุ่นให้คนที่เรารัก การแก้ไขปัญหา เราแก้มาได้มามากมายหลายเรื่อง สิ่งที่แก้ก้าวข้ามปัญหาไม่ได้ ไม่ใช่คน มันคือใจคน สิ่งที่แม่กลัวคือสูญสิ้นพลังรัก ลมความตั้งใจ มานะอุตสาหะ หนักแน่น ไม่ไหวอ่อนเปลี้ยเพลียลมไหว ก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวออกไป จนกระทั่งช่วงวันที่ 4 กันยายน หนุ่มศรราม โพสต์คลิปผ่าน IG ศรรามเทพพิทักษ์อีกครั้ง พร้อมกับเขียนข้อความอธิบายไว้ว่า รักลูก รักสามีมันเป็นแบบนี้เหรอครับ เหตุเกิดวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2563 ครับผม ให้อภัย ให้โอกาส ให้เวลาครบถ้วนแล้วครับผม จากนั้นมีคลิปเสียงสนทนาระหว่างศรราม กับเจ้าของร้านที่ไปร้องเพลง โดยระบุว่าเงินค่ามัดจำและเงินค่าตัวของศรราม ติ๊กมารับไปหมดแล้ว โดยไม่ได้โอนผ่านมาให้ศรราม จึงคาดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ทั้งคู่แยกทางกัน โดยในโพสต์ดังกล่าว มอสปฏิภาณได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า เดี๋ยวส่งสองสาวไปเลี้ยงวีจิ ก่อนศรรามจะตอบว่าทองของขวัญวันเกิดวีจิหมดไปแล้ว แต่เดชะบุญพี่ปรีขาที่ดูแลบ้าน ซื้อล็อกเก็ตทองที่มีรูปวีจิที่ให้คืนมา จะรักษาอย่างดี เพื่อวันนี้จะให้วีจิ แล้วบอกลุงมอส ให้หนูเป็นของขวัญนะลูกรัก ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนรัก